โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมได้รู้สาเหตุแล้วนะครับผมสำหรับไมค์ของผมนะครับผมที่ผมได้ทำการ stream มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วผมลงไว้นะฮะ โอเคนะครับผมก็คือผมต้องเข้าในส่วนของ Control Panel นะครับผมแล้วก็เข้ามาตรง Sound อีกทีนะฮะ นี่เลยนะครับผมคือสาเหตุที่เสียงมันแตกนะ ก็เพราะอันนี้นะครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเสียงค้างๆนะ โอ้ กูตลกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย คือเสียงมันแตก อุ้ยพอ กลัวไม่พัง เอาตั้งสัก60แล้วกันนะ68เอ้ยไม่ใช่65 65ก็ปัญหาก็ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค ก็คลิปนี้น่าจะเอาไว้ลง YouTube แล้วแหละนะ เอาลงสั้นๆนะ ผมรู้สาเหตุแล้วนะครับผมจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่อง ในส่วนของไมค์ทีหลังนะ แค่นี้แหละนะ ไม่มีอะไรละ ไอ้เหี้ยแม่ง กูงงตั้งนานไอ้เหี้ยเสือกมาเป็นปัญหาโง่ๆอย่างนี้แล้ววิธีแก้ไขไม่ก็ง่ายได้ซะเหลือเกินนะ โอเคตัดแค่นี้แหละนะ